อ่าสวัสดี สวัสดีน้องๆ เอฟ ซี ทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมพีทคอมสันอีกแล้ว เออ วันนี้เนี่ยพี่จะมาสอนสมัครสมาชิกนะ มีคนถามพี่เข้ามาเยอะมากเลยว่าเออสมัครยังไงสมัครไม่เป็น เอออยากจะสมัครชิบหาย <laughs> โอเค ก็ง่ายๆครับ กดสมัคร อ่า ปิดปิดเสียงก่อนเสียงเสียงโอ้ยเสียงดัง อ่าโอเค ก็ตรงนี้นะครับก็จะมีระดับให้เลือกนะครับผม ซึ่งแต่ระดับเนี่ยมันก็จะมีความแตกต่างกันไป ระดับลูกกระจ๊อกนะครับ ทุกคนเนี่ยก็จะสามารถดูคลิปเนี่ยได้ก่อนชาวบ้านเขานะครับ พื้นๆเบเบเลย แล้วก็จะมีป้ายนะ ป้ายสำหรับสมาชิก เออ แล้วก็มีนี่สติกเกอร์ให้ใช้ <laughs> สติกเกอร์กวนตีนกวนตีน ระดับหัวหน้าหน่วย เออ หัวหน้าหน่วยนี้ไม่ธรรมดา ก็คือจะได้รับการตอบสมาชิกนะ ตอบคอมเมนต์ก่อนชาวบ้านเขาเลยถ้าทำไม่พอ เออ ก็คือมึงคอมเมนต์ว่าปีที่แล้วกูก็จะตามไปคอมเมนต์เออ <laughs> กูจะตามไปตอบกดหัวใจให้หมดเลยนะครับ ซึ่งความจริงแล้วลูกกระจอกก็จะมีสิทธินี้เหมือนกันนะ แต่ว่าหัวหน้าหน่วยนี่คือการันตีร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ลูกกระจอกอาจจะมีเล็ดลอดไปบ้างนะ ไม่ได้ตั้งใจ เออ เพราะว่าคอมเมนต์พี่มันเยอะมากจริงๆนะครับ วันหนึ่งประมาณ สองสามร้อยคอมเมนต์ <laughs> กูตอบไม่หมดนะครับผม ระดับจักรพรรดินะครับผม พี่จะขอบคุณนะครับสมาชิกนะ ที่สมัครระดับจักรพรรดิเนี่ยท้ายคลิปเลย เออ แล้วตอนนี้เนี่ยพี่ก็ทำคลิปอยู่เห็นไหมท้ายคลิปเนี่ยพี่จะเออขอบคุณเนี่ย เห็นไหมเนี่ยพี่จะขอบคุณสมาชิกนะระดับจักรพรรดิว่าเออขอบคุณครับที่สมัครเออจักรพรรดิเข้ามาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อเดือนตราบใดที่ยังเป็นสมาชิกอยู่ก็ขึ้นให้เรื่อยๆนะครับหมดแล้วก็เอาออกเท่านั้นเองอ่ะส่วนซิดหลอดในตำนานเออนี่แหละไฮไลท์ <laughs> สามพันนะใครมันจะมาสมัครวะนะพี่ก็คิดอะไรโหลๆออกมานะครับว่าใครก็ตามที่สมัคร สามพัน นี่ให้พี่นะบอกเลยว่าพิเศษมากๆพี่จะปริ้นรูปนะครับรูป YouTube น้องอ่ะเออ แล้วก็ชื่อ YouTube ของน้องเนี่ยมาใส่แฟ้มแฟ้มนะ เอ สี่ ของพี่เลยเก็บเอาไว้ว่าน้องเนี่ยเคย donate ให้พี่นะครับแล้วพี่เนี่ยก็จะไปโพสต์ชุมชนว่าเออเนี่ยกูเก็บไว้แล้วนะเออแล้วพอภายในอนาคตภาคหน้าเนี่ยพี่ก็จะเปิดดูว่ามีใครเคยสมัครไอ้นี่ให้กูบ้างนะครับแล้วก็บางทีเนี่ยพี่อาจจะมาขึ้นนี่ปก YouTube เลยเออขึ้นไว้ว่าเออนี่เคยมีคนสมัคร สามพัน ด้วยนะครับเพราะว่ามันคงไม่มีคนสมัครเยอะหรอกนะเต็มที่ก็หนึ่งครั้งนะเออหนึ่งครั้งเต็มที่เลยก็ขึ้นให้ตลอดชีวิตนะครับหนึ่งครั้งคือว่าเป็นสิทธิพิเศษนะแล้ววันดีคืนนี้เนี่ยพี่อาจจะแบบเออเอาแก้วน้ำไปแจกนะเออแก้วน้ำคอมันสั่นเสื้อคอมันสั่นอะไรอย่างนี้เออเผื่อมีอนาคต <laughs> ถ้ากูทำขายจะมีคนซื้อเปล่าวะนั่นแหละนะมาสอนสมัครกันเลยดีกว่าเอาระดับลูกกระจอกแล้วกันนะครับดูคลิปฟรีเอ้ยไม่ใช่ดูคลิปดูคลิปก่อนชาวบ้านเขาพอกดสมัครปุ๊บมันจะเด้งมาที่หน้าคิดเงิน อ่าสลับไอ้นี่นะสลับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะบนคอม พี ซี แล้วก็เอ่อ Android นะครับถ้าเกิดเป็น iOS เนี่ยก็ต้องสมัครบน Google Chrome เท่านั้นนะครับเออบางทีมันมีบั๊กอะไรพี่ก็ช่วยอะไรไม่ได้นะครับน้องเออมันก็จะมีให้เราเลือกนะครับเงินว่าเราจะทำยังไงก็สามารถชำระผ่าน wallet ได้เลยแล้วก็กดซื้อไปนะครับผ่าน wallet นะทีนี้เนี่ยมันก็จะเด้งเด้งอะไรอ่ะอืม <laughs> อ่ะซื้อดินี่มันก็จะเด้งมาหน้านี้เออรอสักครู่หนึ่งให้เราได้ใส่เบอร์โทรศัพท์มือถือนะครับแล้วก็กดถัดไปรอรับ โอ ที พี เรียบร้อยเสร็จอ่าเรียบร้อยเสร็จเสร็จกูเนี่ย <laughs> กูได้มาแล้วยี่สิบบาทเสร็จกู <laughs> จบจัด